จริงๆตอนเริ่มต้นน่ะเราไม่ได้คิดวาดฝันว่าเป็นแบบโอ๊ยแบรนด์ Sretsis เป็นแบบแบรนด์เป็นรูปแบบธุรกิจอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังเรียนอยู่ มีโอกาสได้สร้างเปิดร้านดีกว่าเรียกว่าเปิดเป็นบูติกอะค่ะตอนนั้นยังเรียนที่ Parsons เรายังเป็นนักเรียนแฟชั่นดีไซน์ปี 3 อยู่ค่ะแล้วก็จากณวันนั้นถึงตอนนี้มันก็เรียกว่ามันก็เติบโตมาเรื่อยๆหลังจากที่แบรนด์ได้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปแบบธุรกิจขึ้นมันก็เติบโตมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ค่ะ หลังจาก 20 ปีทำให้มันโลกของเรามันค่อนข้างซับซ้อนแล้วบางทีคนที่ไม่รู้จักอาจจะงงว่ามันคืออะไรบ้างมันค่ะ
มีแต่ดอกไม้หรอ
ใช
หรือว่ามี่ แต่เป็นลายที่แบบแฟนตาซีมากๆเลย แต่จริงๆแล้วมันมีหลาย asset มีหลายmulti universe
Multiverse <laughs> Multi Universe ของเรา
มัน multiverse เหมือนที่คุณ exhibition designer ของเราอะค่ะ คุณ Jiro Endo เขาพยายามจะแปลความหมายในสิ่งที่เขามองเห็นแบรนด์ คือเขาเป็นคนที่ทำงานกับแบรนด์มาประมาณ 15 ปี ตั้งแต่ทำแฟชั่นโชว์ทำช็อปเราที่ Sretsis In ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พยายามแปลความหมายว่าในสิ่งที่เขารู้จักเราอ่ะเขาอยากเล่ามันยังไง แล้วเราก็เล่ามาเป็นห้องต่างๆ จนมาเป็น 5 ธีมหลักในการที่มองเป็น DNA ของ Sretsis อะค่ะ
ธีมแรกที่คนรู้จัก Sretsis เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ Language of Flowers ค่ะ เราก็จะมีเรื่องราวของดอกไม้เป็นภาษาดอกไม้ที่แบบเล่า ในแต่ละมิติต่างๆนะคะ แล้วก็ จะมีในเรื่องของแฟนตาซีก็อาจจะเป็นmythical creatures ก็จะเป็นแบบเหมือนสัตว์ในแฟนตาซีในเทพนิยายที่เราจินตนาการขึ้นมา แล้วมันก็จะมีความหมายซ่อนอยู่หรือมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วไอ้ mythical creature เนี่ยเราอะอยากจะพูดถึงความแตกต่างหรือความ unique ของคนที่เรามองเห็นว่าการที่เราแตกต่างอ่ะมันคือความพิเศษและมันคือความสวยงามค่ะ แล้วก็จะมีเป็นธีมของ Gentlewoman's Club ค่ะ
Gentlewomen's Club.
ก็จะเป็นเรื่องราวของการนำเอา menswear หรือว่านำเอาของที่มัน opposite หรือว่าการนำเอา tailoring แบบผู้ชายมาใส่ในเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะมี Sretsis Universe เรื่องราวเกี่ยวกับท้องฟ้าหรือว่าเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับความสวยงามของสิ่งที่อยู่บนฟ้า แล้วมันก็จะเป็นแบบสะท้อนถึงความรู้สึกที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและความที่ไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ Modern Couture
Modern Couture ตอนนี้ก็จะเน้น อะไรที่เป็น craftsmanship มากๆของแบรนด์ค่ะ แต่ว่าการปรับ craftsmanship ที่อะไรที่เป็นเทคนิคเหมือน couture มากๆ แต่ทำให้เหมาะกับชีวิตประจำวันได้ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าของ Sretsis จริงๆ แล้วก็มีหลากหลาย character ในของแบรนด์ค่ะ
Sretsis ก็อยากที่จะพัฒนาต่อไปนะคะ ในทางด้านดีไซน์และทุกๆอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ลืมที่จะนึกถึงก็คือเรื่อง sustainability เอาผ้าต่างๆที่เรามีจากการตัดชุดเนี่ยค่ะ เราก็จะมีผ้าเยอะแยะมากมาย เราก็คิดว่าเราจะรับผิดชอบในตัวของสิ่งที่เรา create ขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง ให้มันมีความคิดสร้างสรรค์และดีต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดค่ะ เราก็จะมีห้อง Sretsis Reimagine ที่จะโชว์ให้เห็นถึงตัวเสื้อผ้าที่เราได้ทำมาจากเศษผ้าชิ้นเล็กๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการตัดจากการ production ค่ะ
มันไม่ใช่เพียงแค่เหมือนการนำวัสดุ surplus มาใช้ แต่ว่ามันยังเป็น sustainability ในดีไซน์ก็คือทำให้ของของเราอ่ะมันมีคุณค่ามี value ทำให้การที่เขาอ่ะใส่ชุดชุดหนึ่งอ่ะมากกว่าครั้งเดียวแบบ 5 ครั้ง 10 ครั้ง หรือเป็น100ครั้ง แล้วเป็นดีไซน์ที่ timeless มันก็ทำให้
มัน
ชุดชุดนี้มัน sustainable แล้วก็มี value
แล้วก็เป็นการออกแบบที่มีคุณค่าทางจิตใจ
ใช่ อยากจะให้เหมือนแบบเสื้อผ้าของเรา sustain ด้วยความรู้สึกไม่ใช่เพียงแค่แบบmaterial เท่านั้นค่ะ ก็คอนเซปต์ของงานนะคะก็จะเหมือนตามชื่อ exhibition เลยนะคะ ก็คือชื่อว่า Into Sretsis Universe เราอยากให้คนที่ได้มาชมนิทรรศการเนี้ยเขาเหมือนได้ก้าวเข้ามาอยู่ในโลกของเรา ให้แบบเหมือนมาสัมผัสแนวความคิดหรือว่ากระบวนการในการออกแบบ แล้วก็ เขาก็จะได้เห็นถึง character ต่างๆ แล้วเราก็หวังว่า จากการที่เขาได้มาเยี่ยมชม exhibition เนี้ยมันอาจจะแบบให้ความรู้ในเรื่องการทำเสื้อผ้าหรือว่ามีมุมมองในเรื่องของแฟชั่น หรือ อาจจะทำให้เขารู้สึก connect กับความรู้สึกหรือความฝันอะไรของเขาบางอย่างทำให้เขาแบบเหมือนออกไปด้วยแบบหัวใจที่แบบว่า
พองโต
พองโตแบบสดชื่นนะคะ ใครที่เป็นแฟนของ Sretsis ก็คือพลาดไม่ได้นะคะ ครั้งนี้เรียกว่าเราแบบ welcome ทุกคน แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ก้าวเข้ามาอยู่ในSretsis Universe ก็จะได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดถึงกระบวนการความคิดถึงจินตนาการกลายมาเป็นเสื้อผ้าได้ยังไงค่ะ
ที่ at 19 นะคะ เจริญกรุง 30 ทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ แล้วก็หยุดแค่วันจันทร์
ค่ะ แล้วก็ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมีกิจกรรมมีเวิร์กช็อปต่างๆด้วยค่ะ
จะมีเวิร์กช็อปมีกิจกรรมค่ะ
จะมีSustainability Talk แล้วก็จะมี workshop ค่ะ
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวจะมีโปรแกรมเพิ่มขึ้นมาค่ะ